สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ สสสส ความรู้สุขภาพคัดสรรเพื่อท่าน แนวพอดแคสต์ วันนี้เกี่ยวกับยาที่สะเทือนวงการตลาดหุ้น และวงการแพทย์ต่อโรคโควิด สิบเก้า ยาชื่อ Molnupiravir ของบริษัท Merck Molnupiravir Merck Molnupiravir Merck ยานี้ลดจำนวนผู้ป่วยหนัก และต้องเข้าโรงพยาบาล หรือเสียชีวิตได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ได้รับยาหลอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้หมายถึงผู้ป่วยที่มีอาการน้อยและปานกลาง ผลการทดลองได้จากการทดสอบเฟส สาม ซึ่ง ยู เอส เอฟ ดี เอ อย.ของสหรัฐ อนุญาตให้หยุดการทดสอบเร็วขึ้น หนึ่ง เดือน เนื่องจากผลการทดสอบพบข้อดีอย่างชัดเจน เพราะไม่ต้องการให้อาสาสมัครที่ได้ยาหลอกต้องเสี่ยงต่อไปถึง หนึ่ง เดือน ประเด็นสำคัญที่ต้องระลึกไว้ก่อนก็คือว่า ข้อมูลนี้ยังไม่ผ่าน peer review หมายความว่ายังไม่ผ่านคณะผู้เชี่ยวชาญ ข้อมูลของยานี้ตั้งแต่เริ่มต้นวันที่ หนึ่ง ตุลา มาจาก press release หมายความว่ามาจากสื่อมวลชน เรื่องนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์ ความชัดเจนความจริงอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราต้องรอข้อมูลต่อไป ข้อมูลที่ผ่าน peer review เช่น ข้อมูลที่ปรากฏในวารสาร หรือคำวินิจฉัยของ ยู เอส เอฟ ดี เอ ยู เอส อย.ของ ยู เอส ยานี้นะครับ เป็นยาที่ใช้รับประทาน ไม่ต้องฉีดให้วุ่นวายกันต่อไป รับประทานกันทีเดียวพร้อมกันทั้งจังหวัดทั้งประเทศทั้งโลกก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นแบบกินจึงง่ายและรวดเร็ว ยานี้ต้องรีบกินตั้งแต่สัปดาห์แรกของการติดเชื้อ หมายความว่า เมื่อทราบการติดเชื้อไม่ว่าตรวจด้วยวิธีใด ก็ควรรีบกินทันที ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสหายเร็วมากเท่านั้น หายเร็วและหายได้ชัด โดยไม่ต้องรอให้เกิดอาการใดๆ ยานี้ Molnupiravir ได้รับขนานนามโดยสื่อหลายสำนักทั่วโลกว่าเป็น Game Changer Game Changer ซึ่งหมายถึงตัวเปลี่ยนเกม ก็คือกลายเป็นอาวุธที่มีโอกาสชนะ เจ้าเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลายพันธุ์ใดของเชื้อนี้ ยานี้ได้ผลเท่าๆกันคือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับย้ำอีกว่าเป็นยาตัวแรกที่ใช้กิน ตัวแรกลำดับแรกเลยนะครับ แต่ราคาของมันล่ะ เดี๋ยวฟังต่อไปนะครับ หากติดเชื้อเลยสัปดาห์แรกแล้วทำอย่างไร ก็กินครับ ติดเชื้อไปแล้ว ยี่สิบเก้า วันก็กินก็ยังได้ผลครับ Molnupiravir ทดสอบในหลายประเทศครับ เช่น บราซิล แคนาดา ชิลี โคลัมเบีย อียิปต์ ฝรั่งเศส เยอรมนี กัวเตมาลา อิสราเอล อิตาลี ญี่ปุ่น เม็กซิโก ฟิลิปปินส์ โปแลนด์ รัสเซีย เซาท์แอฟริกา สเปน สวีเดน ไต้หวัน ยูเครน ยู เค และ ยู เอส แนวการศึกษาเฟส สาม นี้ได้วางแผนไว้ว่าผู้ป่วยที่เข้ารับ เข้ารับการทดสอบนะครับ ที่ติดเชื้อจะต้องมีปัจจัยเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งอย่าง เสี่ยงก็เช่นอายุเสี่ยงอายุมาก ความดันเลือดสูง อ้วนมาก obesity โรคหัวใจและอย่างอื่นนะครับ หมายความว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ แม้เป็นผู้ป่วยเสี่ยงด้วย ก็ยังได้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียว โรคและอาการอื่นด้วยนะครับ รวมทั้งโรคปอด ภูมิคุ้มกันถูกกดไว้
Basically a fifty percent improvement.
เป็นต้น ผู้ป่วยนะครับที่มีความเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งอย่างนั้น มีทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า คน กลุ่มที่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตมีเพียง ยี่สิบแปด คน นี้ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต หมายความว่าเกณฑ์ในการวิจัยที่จัดเป็นผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิต ในกลุ่มนี้นะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิต ทั้ง ยี่สิบแปด คนไม่มีใครเสียชีวิต คิดแล้วเป็น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ป่วยกลุ่มอาสาสมัคร กลุ่มพลาซิโบ ซึ่งหมายถึงกลุ่มที่ได้รับยา และคิดว่าตัวเองได้รับยา Molnupiravir แต่ความจริงไม่ได้ วิจัยนะครับจะต้องมีกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่ได้รับยาหลอก โดยที่คิดว่าเขาได้รับยาจริง กลุ่มพลาซิโบนี้มีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือในกลุ่มที่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิต มีทั้งหมด ห้าสิบสาม คน คิดเป็น สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มนี้มีผู้เสียชีวิต แปด คน ค่า P ทางสถิติคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง ซึ่งหมายความว่ามีความถูกต้องแม่นยำสูงมาก ดังที่กล่าวไปเริ่มต้นนะครับว่า อย.สหรัฐ ให้หยุดการทดสอบเฟสสาม หนึ่งเดือนก่อนกำหนด เพราะไม่อยากเห็นมีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปด คน รายละเอียดไม่มีนะครับ แต่เชื่อว่า ผู้ป่วยในกลุ่มพลาซีโบ ได้รับยา molnupiravir หลังจากนั้น เพื่อช่วยให้เขาหายป่วยและ รอดชีวิต อันนี้ประเด็นนี้ผมคาดหวัง คาดเดาเอง ตัวเลขประสิทธิภาพของยานะครับ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ได้รับยาในสัปดาห์แรก ของการติดเชื้อ เมื่อผลออกมาดีขนาดนี้บริษัทเมอร์กจึงขอขึ้นทะเบียนกับ ทั่วโลกโดยเฉพาะ สหรัฐอเมริกา molnupiravir มีประสิทธิภาพเท่ากันไม่ว่าจะเป็นแกมมาเดลต้าหรือมิว หากทุกอย่างราบรื่นเป็นไปตามคาด บริษัทยักษ์ใหญ่เมอร์กตกลงที่จะขายยา molnupiravir ให้กับสหรัฐอเมริกาในจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคอร์สนะครับ หนึ่งคอร์สก็คือสำหรับหนึ่งคน หนึ่งคอร์สก็คือมีสิบเม็ด หมายความว่า ผู้ป่วยแต่ละคนผู้ติดเชื้อแต่ละคน กินยา สิบ เม็ด หนึ่งคอร์ส หนึ่งวัน กิน สอง เม็ดห่างกัน สิบสอง ชั่วโมง กิน ห้า วันก็ สิบ เม็ดครับ เป็นการจบคอร์ส หนึ่งผู้ป่วยกิน สิบ เม็ด สิบ เม็ดคือ หนึ่ง คอร์ส ราคานะครับ หนึ่ง คอร์สก็คือ เจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ เป็น เงินไทยก็ สองหมื่น กว่าบาท ราคาที่สูงมากนะครับ สูงมากเชียว ราคาวัคซีนใน ยู เอส นะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จำได้ว่า สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ เท่านั้น molnupiravir เป็นแคปซูล เมอร์กได้ตกลงกับ World Bank ไว้ว่า จะขายราคาตามรายได้ของแต่ละประเทศ นั่นหมายความว่าประเทศไทยคง ได้ราคาต่ำกว่า เจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ครับ เมอร์กกล่าวว่าจะขายยานี้ให้กับ ประเทศที่มีรายได้ต่ำและปานกลางอย่างน้อย หนึ่งร้อย ประเทศ จริงหรือไม่ก็ รอชมกันต่อไป ยานี้นะครับมีโครงสร้างคล้ายกับ อาร์ เอ็น เอ ภาษาทางวิทยาศาสตร์คือ Analog เป็น Analog ของ อาร์ เอ็น เอ มีโครงสร้างคล้าย อาร์ เอ็น เอ ของไวรัส ดังนั้นยับยั้งการเพิ่มจำนวน อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสก่อโรคโควิด อาร์ เอ็น เอ คือพันธุกรรมของไวรัส ของมนุษย์เป็น ดี เอ็น เอ นะครับ ที่เป็นพันธุกรรมหลัก ยา molnupiravir นะครับ ได้มีการคิดค้นมาหลายปีแล้วครับ ผู้คิดค้นก็ตั้งใจที่จะใช้ยานี้สำหรับรักษาผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ ก็คือยับยั้งการระบาดของไวรัสก่อโรคไข้หวัดใหญ่ นี่นะครับ ได้ถูกพัฒนาขึ้นโดยมหาวิทยาลัยชื่อ Emory University อยู่ในรัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ภายใต้บริษัทที่เป็นของมหาวิทยาลัยนี้ ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อไม่แสวงหากำไร แต่ต่อมาก็ถูกซื้อโดยบริษัทที่ชื่อ Ridgeback Biotherapeutics ซึ่งอยู่ในไมอามี่ ซึ่งบริษัทนี้เองนะครับก็จับคู่เป็น partner กับบริษัท Merck โดยทั้งสองจะแบ่งรายได้ครึ่งต่อครึ่งกัน สรุปว่าเรามนุษย์ทุกคนก็เข้าอยู่ในวังวนของธุรกิจ มีเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นผู้ร้าย มีบริษัท Ridgeback Biotherapeutics และ Merck เป็นทั้งพระเอกและตัวโกงพร้อมกัน